สวัสดีแม่อองบองปะโอนกรุบกรุบคะเนีย สวัสดีพ่อจ้าสวัสดีแม่จ้า สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอน้ำขุ่นทุกท่านที่เคารพรักครับ นอนกันละบ่ครับ มื้อนี้นะครับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอน้ำขุ่นร่วมกับโรงพยาบาลน้ำขุ่นนะครับ ขอเชิญชวนกลุ่มประชาชนทั่วไป กลุ่มอายุ สิบสอง ปีขึ้นไป กลุ่ม หกศูนย์แปด เข้ารับบริการวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ชื่อวัคซีนว่าไฟเซอร์ เข็มที่หนึ่งไฟเซอร์ เข็มที่สองไฟเซอร์ อยู่ที่หอประชุมโรงเรียนน้ำขุ่นวิทยา ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาฮอดเที่ยง โดยลงทะเบียนผ่านการสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านบนนี้ หากท่านบ่สามารถลงทะเบียนได้ สามารถมาลงทะเบียนได้อยู่หน้าจุดฉีดวัคซีน โดยถือบัตรประจำตัวประชาชนมาขอรับบริการนะครับ เพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเราเองนะครับ แล้วก็ลดความรุนแรงของโรคเวลาเราติดเชื้อโควิดนะครับ ก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับ แต่ก็อย่าลืมกินข้าวก่อนมาฉีดเด้อครับ เดี๋ยวมันสิเป็นลมเอานะครับ ก็บ่ต้องฟ้าวนะครับ มาผู้ใดมารับบริการนะครับ ได้ฉีดกันทุกคนนะครับ ขอเชิญชวนทุกๆกลุ่มที่ได้กล่าวมานะครับ พี่น้องเพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันนะครับ เวลาเดินทางไปไสมาไสนะครับ ก็สิได้สะดวกสบายนะครับ ขอเชิญชวนเด้อครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งจบไลฟ์สดนี้นะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์บอกข่าวบอกต่อๆกันไปเด้อครับ สวัสดีครับ